ถ่ายไม่ทัน ได้แล้วเป็นพันเป็นร้อย สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม เมื่อกี้หาภาพนกไม่ได้เนาะ วันนี้ก็เลยกำลังจะลุยน้ำอยู่ครับ เอาเมียว ไอตัวเล็กออกมาเล่นน้ำซะหน่อย ก็ กลับจาก ไปจ่ายค่าเทอมภาษาประชุมผู้ปกครองก็บ่าย 2:30กับบ่าย 3ครับ ก็แวะนัดนิดนึงซื้อผ้ามาแล้ว แล้วก็นั่งจัด ล้างรถ ลายเสือดำนิดนึง คือถ้าลุยเนี้ยมันเศษดินเศษอะไรเข้า ABS แจ้งเตือน ก็เลยต้องล้างทุกรอบ ล้างเบรกครับ โอ้โหอยู่นะ แล้วก็ ตอนนี้ประมาณสัก5 โมง เดินออกมาหาน้ำเย็นๆกินนิดนึง หาน้ำเย็นๆกินก่อน หาเซเว่นกิน ก็ไปจ่ายค่าเทอมมาไม่แพงครับ1,500ก็พอได้อยู่ เดือนละประมาณนี้ เดือนละประมาณนี้ เสียงรถมาแซงนิดนึง กลับมาแล้วเสียงแปลกๆนิดนึง ไปกับประมาณ เองไปแล้ว ไม่ล้าง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวว่าอีกทีนึง ครับน้ำก็ยังอืดแล้วลงมานิดนึงครับลงมานิดเดียวเองจากเนี่ยจากเสาไฟลงไปแค่นิดเดียวอันนี้ลงประมาณสักสอง 2 เซนครึ่ง 3 เส้นครับผม ลงช้าครับ และอากาศก็เริ่มเย็นแล้ว ผักก็ตั้งแต่เมื่อเช้าครับเรียงไว้ รถเรือแม่เขาเข้ามา ก็เรียงไว้ เรือก็เริ่มจะไปเก็บเข้าที่เดิมแล้ว ยังไม่เข้าที่เดิม ที่เดิมอยู่โน่น ก็จะเอาไม้ขึ้น เอาโน่นเอานี่ขึ้น นั่งร้านยังไม่รื้อครับผม เผื่อมันมาอีก ไม่แน่ใจครับ เผื่อพายุเข้ามาเราก็ไม่อยากจะเสี่ยง เมื่อกี้ก่อนออกไปข้างนอกลุงจุนเขาบอกว่าเป็ดไอ้ลายมันหายไปตัวหนึ่ง เขาเดินตามหาก็บอกว่าเอ้า ก็เห็นเดินอยู่ทางนี้ กินแทะจัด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 กันแถวๆนี้ แต่มีขนในตัวขาวด้วย ก็ไม่ได้ยินเสียงร้อง ห่านก็อยู่ตรงนี้ เออนะ เออ ไข่ ไข่หรือเปล่า ไข่ ไข่เป็ดใหม่ ไข่หนัง ไข่เป็ดใหม่ ไข่เป็ดเล็ก ของแท้ ก็เห็นมันอยู่ตรงนี้ก็เลยไม่ไอ้นี่ครับ ก็เลยว่าไม่ เขาบอกว่าอาจจะโดนไอ้ตัวเฮียไปแล้ว คาบไปแล้ว ก็ให้เดินได้เดินเล่นหน่อยนิดนึงครับผม น้ำก็ยังไม่ลดเท่าไหร่ บ้านป้ายังอยู่ในน้ำอยู่เลย สะพานเดินก็อยู่ในน้ำ เราต้องใช้เรือครับ ออกจากบ้านโน้น มาบ้านนี้ออกจากใช้เรือ กระชังเลี้ยงปลาครับ หวายโลละ 20 บาทครับ ลุงจุนก็ขายโล 20 บาท วันนั้นซื้อ 5 โล ตัว 5 โล โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่า ไข่ก็เกือบ 2 กิโลแล้ว ต้มหัว ต้มโครงกระดูก เนื้อทำเป็นแดดเดียวไว้ แต่ว่ากินไม่ทัน กินไม่ทันขึ้นรา ก็เลยต้องทิ้ง คือสักประมาณสักครึ่งโล หรือ 2 โล เออ หรือโลหนึ่งนี่แหละ ก็โอ้ เสียดายอยู่ครับ หมักอย่างดี ตากอย่างดีเลย หอมกระเทียมพริกไทย แต่ว่าไข่ละ 2 กิโล โอ้ย เออ กิโล ประมาณกิโล กิโลหน่อยๆนะ สองภู 2 โล แล้วก็หัว แล้วก็โครงกระดูกเนาะ เอาผักตบมาแกก็ขังไว้ข้างใน ไม่ให้ออกมาข้างนอกครับ อย่างส่วนผักบุ้งแต่ก่อน ปีก่อนๆ โอ้ ประมาณ 2 ปี ปี 2 ปีให้หลัง ผักบุ้งนี่เต็มนะครับ แถวนี้คือยอดนี่อวบๆเลย หน้าน้ำมาเท่ากับนิ้วข้อมือเลย เส้นผ่าศูนย์กลางเกือบ 7 เซน ผักบุ้งอวบๆเนาะ ก็พอได้เก็บพอได้กินครับ แต่ทุกวันนี้คือเชอรี่มันขึ้นมา ตอนช่วงนั้นนะเชอรี่มันหาย ดูอย่างกระชงกระฉูด กระฉูดนี่ก็ยังแทบจะหมดเลย มีกระฉูดครับ กระเฉดเหมือนกระฉูดนะครับ ที่มันไม่มีนมอะครับ ออกดอกเหลืองๆเหมือนกระเฉดเนี่ย แต่ใบหนาๆ แข็งๆหนาๆใหญ่ๆนะ หญ้าเชอรี่รวบยอด เออ นี่หาให้ดูกระฉูด กระชูด อันนี้เขาเรียกกระชูดครับไม่เรียกกระเฉดนะ กระเฉดน้ำกระชูดน้ำเนี่ยมันจะแตกต่างกันครับผม ดอกเหลืองเหมือนกันแต่ลำต้นมันจะแข็งกว่ามันจะไม่มีนม ฟองน้ำมันครับเรียกนม ฟองน้ำนม ก็น้ำก็อยู่ประมาณโน้นครับบ้าน นั่งร้านยังไม่รื้อครับผมเผื่อมันมาอีกถ้ามันขึ้นมาอีกรอบนึงถ้ามันหนุนขึ้นมาก็เดี๋ยวยกกระถางต้นไม้ขึ้นมา เหมือนเดิมครับผมแต่ตอนนี้ก็น้ำก็อยู่ประมาณ โอ้เนี่ยไข่ก็แตกอยู่ตรงนี้ ไข่เป็ด น่าจะมีตัวอะไรกินเมื่อกี้ก็เจอไข่อ่อนแล้วเนาะ ไหนก็นิดเดียวครับ ขออนุญาต ไม่ท่วมหลัง บูธไปลองกับไก่เดือยมา <laughs> ยังไม่หายเลยยังขัดขัดเคืองๆอยู่เลย ก็โอเคก็จะประมาณนี้ครับตอนเย็นเดี๋ยวกับข้าววันนี้ไปนัดมาก็หลังจากไปอบรมผู้ปกครองประชุมผู้ปกครองแล้วก็จ่ายค่าเทอมลูกก็ ไปนั้นมาอยากกินแกงส้มครับผมซื้อแกงส้มมาถุงหนึ่ง30แล้วก็ลูกจะกินพะโล้ซื้อพะโล้อีกแล้วก็ ซื้อปลานิลมาแล้วก็ให้หมักปลานิลมาให้ทอดครับทอดกินกับแกงส้ม ก็น่าจะโอเคแล้วครับ 2-3 อย่างช่วงนี้ไม่ไหวครับ กินข้าวเหนียวเมื่อวานก็ กินเนื้อกินข้าวเหนียวด้วย ฟันไม่ค่อยดีเลยครับทั้งสองฝั่งเลยเคี้ยวอะไรก็ไม่ได้เลยมันติดปุ๊บเราต้องใช้ไหมดึงออกครับในนี้มันปวด เย็นๆมาเริ่มจะดีขึ้นมาหน่อย ก็ กินอาหารอ่อนๆก่อนอาหารอ่อน <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้าไม่ลืมจะถ่ายดูตอนเวลากินข้าวครับผมก็จะประมาณนี้เนาะ คลิปง่ายสั้นๆครับผมเดี๋ยวเผื่อไม่แน่ประมาณสักทุ่มนึงอาจจะกินข้าวถ่ายคลิปไปดูแล้วก็น่าจะพอแล้วแม่บ้านก็กิน สลัดผลไม้ไปแล้วลูกสาวก็ กินขนมกินอะไรอ่ะกินซูชิของเขาไป ก็เลยแต่ผมคนเดียวก็ดูว่าเขาจะกินด้วยหรือเปล่าถ้าไม่กินเดี๋ยวก็กินแล้วก็นอนพักผ่อนครับผมอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยนอนดีกว่านอนดูโทรศัพท์อยู่ในมุ้งในเต็นท์ดีกว่าไม่ต้องออกมาวุ่นวายพุ่นแพงข้างนอก สบายๆครับอยากหลับตอนไหนก็หลับ ไม่หลับก็ดูไปยันเที่ยงคืน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับช่วงนี้ยังงานยังไม่เข้ามา ก็เมื่อวานไปงานมาเนาะก็ประมาณนั้นครับเท่าที่ดูคลิปที่แล้วนะ ก็อยู่ประมาณนั้น อากาศเริ่มเย็นแล้วล่ะ อากาศเริ่มเปลี่ยน โอเคครับผมได้เจอกันตอนกินข้าวหรืออาจจะตอนเช้าอีกรอบหนึ่งก็ได้ ก็เมนูเย็นเราวันนี้ครับปลานิล เป็นเปลือกเลยแล้วก็แกงส้มครับผมใส่ผักเพิ่มไปนิดนึงใส่ผักกาดขาวเพิ่มไปนิดนึงแล้วก็ทอดปลาไฟแดงๆกรอบๆเลยครับ เกือบเต็มกระทะ กระเทียม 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 เมนูเราเย็นนี้กินข้าวนอกบ้านครับ <laughs> อยู่ชานบันได ก็มีแกงส้มครับ นึกอยากกินแกงส้มแล้วก็ปลานิลทอด อันนี้ปลาป่นครับ ปลากินประมาณนี้ครับ ฟันยังปวดอยู่ทั้งสองข้างเลย ยังไม่รู้จะได้ยังไง ก็จัดไปตามนี้เนาะ มากินข้าวกินด้วยกันครับผม ครับผม หลังจากกับทำโครงข้าวแล้วกินข้าวเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ โอ้ย ไม่รู้จะทำอะไร นั่งเล่นนั่งดูดาวดูดาวเพลินๆไปเรื่อยครับ อาจารย์กลางเสี้ยว ก็นั่งครับ อากาศก็เย็นๆนิดนึงครับ นั่งรอ นั่งดูคลิปดูวิดีโอ ดูเพลงตลกตลกไปเรื่อยเปื่อยในโทรศัพท์ครับ เดี๋ยวหนึ่งก็พักผ่อนนอนแล้วเนาะ แม่บ้านก็ยังเย็บผ้าอยู่ข้างในนู้น พักมั่งเย็บมั่งครับ วันนี้ก็ โอ้ย จบกินน้ำ น้ำเปล่า คืออากาศมันเปลี่ยนครับ มันก็เลยไม่รู้จะทำตัวยังไง คือเหงื่อไม่ออก ถึงกับถ้าคนเป็นเหงื่อไม่ออกแล้วคนจะเป็น คืออาการตัวเองจะไม่ดี แล้วก็อารมณ์จะไม่ดีด้วย แต่ถ้าวันไหนเหงื่อออกแล้วก็เปียกวันทั้งวันนะ โอเค วันนั้นจะอารมณ์ดี คือแบบ ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง ก็ประมาณนี้ครับ น้ำมงน้ำมูกด้วย แต่ก็เปิดพัดลม เปิดพัดลมแล้วก็ไล่ยุงด้วย ยุงก็ไม่มีเท่าไหร่ครับ น้ำก็ยังไม่ลด ก็ยังอยู่เท่าเดิม เท่าที่ให้เต็มที่ในการทำงานในระบบงานของเราก็จะว่ากันอีกทีนึง ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับผม โอ้โห พระจันทร์วันนี้รู้สึกว่าจะแรม 9 ค่ำปะ ขึ้น 9 ค่ำ แรม 9 ค่ำไม่รู้ 9 ค่ำ 10 ค่ำไม่รู้เหมือนกันครับผม แต่ตอนนี้ก็รถเก่าเข้ามาสามคันแล้ว กำลังอยู่บนหน้าบ้านเหมือนเดิม น้ำก็อยู่ประมาณเสาไฟฟ้า ก็โอเคครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ